คุณกำลังฟัง สวทกาฬสินธุ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม MHz วิทยุอารมณ์ดี
คนเดี๋ยวนี้มันโง่เอาดีเป็นชั่วเอาชั่วเป็นดี เอาสุขเป็นทุกข์เอาทุกข์เป็นสุขกลับกันหมด มันเหมือนกับคนโง่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ที่เราไปชอบอะไรอบายมุขทั้งหลายที่หนาแน่นขึ้นทั่วทั่วบ้านทั่วเมืองอบายมุขเหล่านั้นเป็นกงจักรนั่นแหละแต่มาเห็นเป็นดอกบัว
สารธรรมเพื่อมวลชน โดยพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสภิกขุ
บ่มีพรบสิโดนจับปรับเป็นหมื่นเด้อ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กำหนดให้รถสุคันต้องเฮ็ดพรบเพื่อคุ้มครองความเสียหายให้กับผู้ประสบภัยจากรถ หากฝ่าฝืนบ่เฮ็ดพรบสิมีโทษปรับบ่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ฮู้จังซี่บ่มีพรบบ่ได้แล้วเด้อ สอบถามมาเด้อสายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกเด้อจ้า
มะเร็ง ไตวาย หลอดเลือดสมอง สารพัดโรคค่าใช้จ่ายสูง สิทธิบัตรทองรักษาได้ตามมาตรฐานทางการแพทย์ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หลักประกันสุขภาพของคนไทยทุกคน สอบถามเพิ่มเติม สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็บป่วยเมื่อใด อย่าลืมบัตรประชาชน ยื่นยืนยันตัวตนทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง สามสิบ บาท เพื่อความรวดเร็ว ถูกต้องและป้องกันการถูกสวมสิทธิ์ เพียงเท่านี้ก็ใช้สิทธิรักษาได้แล้ว สำหรับเด็กเล็กให้ใช้ใบเกิดคู่กับบัตรประชาชนของผู้ปกครอง หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง สามสิบ บาท สิทธิดูแลสุขภาพของคนไทยสอบถามเพิ่มเติม สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกทจ.ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการ กรรมการธรรมาภิบาลพบประชาชน โดยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันแรกของการทำงานนะครับของข้าราชการ และก็เป็นวันจันทร์ที่สดใสนะครับเพราะเนื่องจากวันเช้าอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นนะ เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าอากาศช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นะครับจะเย็นลง ก็ดีใจนะครับที่ผ่านมามันร้อนเหลือเกินนะครับอันนี้คือการทำงานที่มีความสดใสในวันนี้กระผมพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์นะครับที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นผู้ดำเนินการวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับโครงการสอดส่อง ต่างๆของคณะกรรมาธิการจังหวัดกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นห้วงเดือนมีนาเมษาออกมาแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมนี้นะครับ จะมีคณะของท่านสมบูรณ์นาถธรนะครับท่านวีรศักดิ์จันทร์สงครามท่านกิตดาสินนครท่านอาจารย์สุนทรากุลาสาและท่านจำลองเขจรกุลอันนี้ก็จะสอดส่องโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สายรอบวัดโคกเครือนะครับ ที่มีพื้นที่ไม่น้อยกว่า สี่พันห้าร้อย ตารางเมตรนะครับอบต.โคกเครืออำเภอหนองศรีเป็นเจ้าของโครงการก็ภายใต้การนำของท่านสมบูรณ์นาถธรนะครับเป็นหัวหน้าไปตรวจนะครับวันที่สิบเก้ามีนาคมเริ่มแล้วนะครับเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้อบต.โคกเครือเตรียมความพร้อมเอกสารต่างๆไปด้วยนะครับ แล้วก็หลักฐานการจัดซื้อจัดจ้างอย่าลืมนะครับเตรียมไปด้วยนะครับจะได้ดูว่าจัดซื้อจัดจ้างเป็นอย่างไรนะครับมีความโปร่งใสขนาดไหน หลังจากนั้น ยี่สิบ มีนาคมนะครับก็คณะเดิมเนี่ยนะครับก็ไปตรวจโครงการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กทางหลวงท้องถิ่นนะครับ บริเวณ พื้นที่ไม่น้อยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ตารางเมตรนะครับพร้อมติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง อันนี้เสาไฟฟ้าส่องสว่างน่าจะเป็นไอ้พวกอะไร ไอ้ไอ้ ที่มันมี พลังแสงอาทิตย์นะครับนะฮะโซลาร์เซลล์นะครับคนคงเป็นถึงนั้นมากกว่า ที่ตำบลกรุงเก่านะครับอำเภอท่าคันโทกาฬสินธุ์อันนี้ก็คณะเดิมนะครับก็เทศบาลตำบลกรุงเก่าก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับเตรียมเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นสอง วันแรกนะครับที่เริ่มดำเนินการในการตรวจสอบนะครับสอดส่องนะครับขออภัยครับสอดส่องโครงการต่างๆนี้เพราะฉะนั้น วันก่อนที่ท่านรองนิศักดิ์นะครับรองประธานสันนิบาตรองประธานขออภัยครับรองประธานกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ผมมีหลายตำแหน่งก็เลยมั่วเลยตรงนี้นะครับ ได้มีการ ประชุมชี้แจงและแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ยครับจะเป็นการช่วงที่ คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยออกสอดส่องโครงการต่างๆที่ทาง เสนอขึ้นมาทางจังหวัดนะครับแล้วก็มีการอนุมัติโครงการไปแล้วนะครับโครงการเมื่อกี้เนี่ยนะครับมีโครงการสองล้าน กว่าบาทบ้างเจ็ดล้านกว่าบาทบ้างนะครับเป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็เป็นการสุ่มไป จากการที่ผมได้มีการจัดรายการวิทยุนะครับแล้วก็มีประชาชนแล้วก็มีพี่น้องนะครับพลเมืองดีเนี่ยนะครับแล้วก็แจ้งความหวังดีมาจากของเราเนี่ยครับเป็นจำนวนมาก ผมก็รู้สึกว่าขอบคุณนะครับที่ท่านได้แจ้งเข้ามานะครับ อันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าเราพร้อมที่จะรับ ฟังปัญหาทุกอย่างนะครับ ก็มีอันแรกเนี่ยครับจากทางด้านท่าน นักข่าวผู้สื่อข่าวครับมีการลงข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ถนนเจ็ดชั่วโคตรอันนี้ก็ดำเนินการนะครับในการที่มีการฟ้องร้องกันอะไรต่างๆว่านะครับเพื่อต้องการที่จะให้มีการให้ถูกต้องนะแต่ว่าตอนนั้นมีการเกาะติดมาตลอดนะครับโดยผู้สื่อข่าวของเดลินิวส์นะครับเกาะติดตลอดนะครับเห็นว่ามีการไปแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นไปด้วยความล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นก็มีการตรวจสอบกันนะครับ แต่ถนนเจ็ดชั่วโคตรเนี่ยครับก็เป็นตำนานอย่างหนึ่งนะฮะที่เราจะรู้กันว่าเป็นยังไงนะครับพูดถึงถนนเส้นนี้ก็มีเป็นเป็นตำนานนะครับก็กำลังแก้ไขกันอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็มีประชาชนเนี่ยครับก็ให้ความสนใจนะครับก็เลยบอกว่าเออ อันนี้มันเข้าเจ็ดชั่วโคตรไหม ก็คงไม่เข้าหรอกครับนะที่ส่งส่งมาให้ผมเนี่ยครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงการนะครับเป็นเรื่องโครงการของทางด้าน เจ้าเดิมครับ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะฮะนี่เจ้าโครงการเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้มีการมาบริเวณหลังวัดกุดอ้อนะครับวัดกุดอ้อที่ประชาชนร้องเรียนมาเนี่ยนะครับเป็นการ ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งแบบ ทิ้งหินใหญ่หน้าเชื่อมอะไรเนี่ยหน้าเขื่อนนะอันนี้ผมไม่ทราบว่าทางท่านผู้สื่อข่าวเดลินิวเนี่ยท่านอันนี้โครงการเจ็ดชั่วโคตรหรือไม่ไม่รู้นะฮะแต่เป็นโครงการโครงการที่เราไม่ยังไม่เคยได้ยินตรงนี้นะครับ ที่ตำบลหลุบนะครับตำบลหลุบนะฮะนี่ตำบลหลุบนะครับเป็นโครงการที่ว่ามีการวางท่อระบายน้ำน้ำรางระบายน้ำสี่แห่งงานบ่อพักน้ำต่างๆเนี่ยครับท่อระบายน้ำ เขาบอกว่าโครงการนี้นะครับเริ่มดำเนินการตั้งแต่ยี่สิบห้าสิงหา ปีที่แล้วปีหกหกนะครับเป็นต้นมาปีนี้ก็ปีหกแปดแล้วนะครับจะสิงหาก็สองปีแล้วครับสองปีนะครับหกสิงหาก็เกือบสองปีแล้วครับ จะที่สัญญาเนี่ยวันที่สี่มิถุนายนปีหกแปดเนี่ยนะครับก็คือ อีกสองเดือนข้างหน้าเนี่ยครับจะถึงแล้วนะครับ แต่ว่ามีชาวบ้านร้องเรียนมาได้รับความเดือดร้อนมากๆนะครับเพราะไม่เสร็จสักที นะครับผู้รับเหมาก่อสร้างนั้นก็เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด นะครับน้ำกำก่อสร้าง นะครับน้ำกำก่อสร้างเอ๊ไม่เคยได้ยินนะฮะนะนี่ไม่เคยได้ยินนะครับแต่ว่าฝากผู้สื่อข่าวฝากเขาด้วยนะครับไปดูหน่อยครับเป็นไงนะครับนะแล้วก็ผู้ที่ดำเนินการในการ ร้องเรียนมาเนี่ยครับท่านก็บอกว่าท่านหวังดีนะครับ เขาบอกว่าผู้รับเหมาเนี่ยทิ้งงานไปหลายเดือนแล้วนะครับพิกัดบ้านกุดอ้อนะครับหมู่ที่สองตำบลหลุบอ่าไปดูหน่อยนะครับถ้าไปไม่ถูกก็จะบอกว่าอยู่ด้านหลังวัดกุดอ้ออ่าอันนี้เป็นทางผ่านในทราบนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็มีประชาชนเนี่ยครับได้มีการให้ความคิดเห็นต่างๆมาเสมอมานะครับผมขอขอบคุณนะครับก็มีอีกรายนะครับที่บอกว่า ตอนนี้ทำไมมีอะไร ที่สนามกีฬานะครับสนามกีฬากีฬากลางของเราเนี่ยครับที่ของเทศบาลเนี่ย นะ ก็ท่านบอกว่า ทำไมที่บริเวณไอ้ ที่ถังขยะมันเยอะเกินไปบริเวณสนามกีฬากลางอันนี้ก็คงเป็นว่าเวลามีเทศกาลมีเวลามีการแข่งขันต่างๆเนี่ย เทศบาลก็มีการเอาเอาเอาถังขยะไปวางวางเป็นกองๆไว้นะครับก็เพื่อเป็นการ ให้ผู้ที่มาแข่งกีฬาผู้มาชมได้ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางนะครับอันนี้ก็ได้เรียนท่านทราบนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากท่านที่เสนอมาเนี่ยก็อยากจะว่า เขาบอกว่าศาลากลางหลังเก่าปล่อยให้ให้มีการรกร้างได้อย่างไรอันนี้มันเป็นเรื่องของการตกลงกันไม่ได้นะครับ คือช่วงนั้นผมก็อยู่ในที่ประชุมด้วยนะครับก็เป็นการตกลงกันระหว่างเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กับทางด้านโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะครับ การขอใช้พื้นที่นะศาลากลางหลังเก่าเนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะตอนนี้ท่านก็จะประธานการประสานดำเนินการให้มันถูกต้องซะนะครับก็คงจะเร็วๆนี้มีข่าวออกมาให้ชัดเจนว่าเป็นยังไงนะครับขอบคุณผู้ให้ข่าวนะครับที่ให้ข่าวตรงนี้มา จากนั้นก็มีการให้ข้อให้ข้อมูลนะครับให้ข้อมูลอีกนะฮะ แม่อันนี้มันเรื่องไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเนี่ย มีประชาชนร้องเรียนมาทางผมเนี่ยครับนี่คือผมตอนนี้ผมก็แหมมันแฟนแฟนพันธุ์แท้เนี่ยสนใจกันเยอะเหลือเกินนะครับ เวลาตอนออกอากาศก็ถ้าไม่ออกออกอากาศเสร็จแล้วท่านให้ข่าวมานะครับ เขาบอกว่าการการประปาส่วนภูมิภาคสาขายางตลาด ผู้รับเหมาทิ้งงานตั้งแต่เมษาปีหกเจ็ดโอ้โหอันนี้ก็ผ่านไปได้ยังไงเนี่ยฮะนะธรรมาภิบาลจังหวัดของเรานี่ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะฮะแต่น่าจะสนใจผ่านๆไปดูหน่อยก็ยังดีนะครับท่านสุริศักดิ์นะ เขาบอกว่าผู้รับจ้างรายใหม่เนี่ยหามาแล้วนะครับแต่ไม่มีที่ท่าดำเนินการเลยนะที่งานไปแล้วเนี่ยฮะ ที่งานนี้เยอะเหลือเกินนะครับไม่ทราบเป็นเพราะเหตุใดนะครับท่านมีงบประมาณน้อยหรือไงเนี่ยนะครับก็ผู้รับเหมาเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นเรื่องของการที่มายื่นซองประมูลอะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องพร้อมนะครับถ้าไม่พร้อมอย่าเข้ามาเลยครับ และเป็นเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยครับนะพี่น้องชาวตำบลเทศบาลตำบลยางตลาดเนี่ยครับเทศบาลยางตลาดเนี่ยเดือดร้อนน้ำปลาไหลเบามากเนี่ยเขาบอกอย่างนี้นะฮะประชาชนแจ้งมานะครับและบางครั้งขุ่นมัวฮะอาจจะเหมือนประปาเจ็ดชั่วโคตรหรือเปล่า <laughs> โอ้เจ็ดชั่วโคตรเนี่ยเป็นสโลแกนที่ดังมากเลยครับมันถนนนะฮะอันนี้ประปาเจ็ดชั่วโคตรไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผมจะพูดที่ประชุมจังหวัดอีกทีนะครับเรื่องนี้นะฮะขอบคุณนะครับประชาชนที่ได้แจ้งเข้ามานะครับมีหลายเรื่องด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกไปแล้วว่าผมเป็นงานบริการนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีการแจ้งความกิจกรรมของทางด้าน ธรรมาภิบาลจังหวัดที่ออกตรวจเนี่ยนะครับออกสอดส่องวันที่สิบเก้า ยี่สิบแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการที่มีข่าวฝากมาด้วยนะครับก็ยินดีนะครับยินดีเราไม่ทิ้งนะครับ ก็มีเรื่องร้องเรียนมีครับยางตลาดเหมือนเดิมนะครับหรือยางตลาดหรือถนนการสินยางตลาดเนี่ย อันนี้เดี๋ยวตีต่างๆผมจะพูดที่ประชุมความมั่นคงอีกทีนะครับผมเป็นกรรมการความมั่นคงด้วยนะไม่ต้องห่วงนะฮะติดตามผลให้เขาบอกว่าฝากไฟฟ้า นะครับการไฟฟ้าด้วยว่าถนนตามถนนต่างๆเนี่ยทำไมมีมากมายกลางคืนมืด เพราะไม่มีแสงไฟ อันนี้มันมันปัญหาโลกแตกครับ นะเป็นความรับผิดชอบของแขวงการทางนะครับแขวงการทางนะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพูดที่ประชุมอีกครั้งนึงครับ ท่านระบุมาชัดเจนหน่อยนะฮะนะมีไฟฟ้าอยู่เนี่ยบางทีสว่างเขาบอกว่ามีไฟฟ้าสิบต้นเนี่ยจะสว่างอยู่ไม่เกินสี่ห้าต้นเออเพราะอะไรนะเรามาดูตัวว่ามันมีคนลักสายไฟฟ้าไหมหรืออะไรต่างๆนี่นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ชาวบ้านแจ้งมาเลยนะครับแจ้งมาเลยพูดตรงๆเลยฝากถึงพี่แขกพี่แขกนะครับพี่แขกก็คือป่าไม้จังหวัด <laughs> สนิทกันดีนะครับพี่วิทยานะครับพี่แขกก็บอกว่าเขาบอกว่าหรือหรืออ่าที่ท้องถิ่นหรืออะไรครับ เขาบอกว่าพอถึงหน้าฝนทุกปีเนี่ยอบต.หรือเทศบาลก็จะรณรงค์ปลูกต้นไม้ตามเกาะกลางถนน พอเติบโตขึ้นมาออกดอกหรือมีร่มเงาหน่อย ก็ถูกตัดแล้วอ้าว อันนี้แผงการทางตัดทำไมครับนะฮะเพื่อให้มองเห็นสองข้างทางหรือเปล่าอันนี้ ปลูกไปที่เงินประมาณอันนี้เขาก็แจ้งมาอย่างนี้นะฮะผมก็อ่านตามที่ว่าชาวบ้านเนี่ยส่งไลน์มาให้ผมนะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นการที่เราต้องช่วยกันตรงนี้นะฮะ นะ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับ ก็เรื่องของทางด้าน มีคนฝากมานะครับก็เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะฮะ วันก่อนเนี่ยผมก็ได้เข้าประชุมจังหวัดเนี่ยครับก็ชี้แจงก็มันก็ยุ่งยากนะครับท่านอัยการท่านก็ชี้แจงว่า มันมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับ แล้วก็ ผู้เสพผู้อะไรต่างๆเนี่ยมันแค่ปรับ ก็ปรับเป็นวินัยกันยุ่งยากมีการสอบสวนอะไรต่างๆนะโอ้โหถ้ามันยากขนาดนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะอันนี้แล้วบุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้นะครับเป็นภัยอย่างยิ่งนะครับคนสูบไม่เท่าไหร่หรอกครับคนที่เสพเนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับแต่คนที่ดมกลิ่นเข้าไปเนี่ยครับอันตรายกว่าเยอะนะฮะนี่เขาบอกอย่างนี้ฮะ แล้วตอนนี้ครับป ห้า ป หกก็สูบไปแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ นะท่านดรสมท่านก็บอกว่าพูดหลายครั้งเรื่องนี้นะครับพูดหลายครั้งนะนะอายุน้อยๆนะครับป่วยจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถี่ขึ้น นะครับมีข่าวเด็กป หกเนี่ยครับ ทั้งมีการดื่มน้ำกระท่อมก็ดี สูบบุหรี่ไฟฟ้าก็ดีนะครับที่อำเภอสตึกหรือไงเนี่ยผมจำอะไรน่าจำได้นะอำเภอสตึกบุรีรัมย์เนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยปอดหายไปครึ่งหนึ่ง นี่คือการ ภัยสังคมอย่างหนึ่งนะครับที่เข้ามาสอดแทรกตรงนี้นะอันนี้ก็อยากจะบอกว่า เราจะช่วยกันยังไงครับเดี๋ยวจะพูดที่ประชุมจังหวัดอีกทีนะครับขอบคุณท่านดรสมนะครับที่ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับเด็กวัยรุ่นสูบไฟฟ้าเด็กวัยรุ่นเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้า อวัยวะอวัยวะของร่างกายเนี่ย หมดแล้วครับหมดแล้วนะครับหมดมันถูกทำลายหมดอันตรายที่บุหรี่ธรรมดานะครับแล้วตอนนี้สูบกันเกลื่อนเลยครับนะ แต่กฎหมายผมยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันมันทำไมถึง ไอ้คนเสพหรือคนขายเนี่ยครับบางทีบางครั้งเนี่ย ท่านอัยการก็เลยให้ข้อมูลแล้วนะในประชุมจังหวัดว่า มันต้องเป็นให้สืบให้ได้ว่าเป็นการนำเข้าจาก นอกประเทศ ถึงผิดพรบศุลกากรเออแปลกนะฮะ แล้วร้านค้ามันรับมันจะรู้ไหมเนี่ยเอามาจากไหนไปจับร้านค้าขายบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาเอาข้อหาอะไร แล้วคนเสพเนี่ยครับนะลูกหลานเราเนี่ยครับเสพไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับข้อหาอะไรอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราบาดกันเยอะนะครับนะมันสั่งทางออนไลน์บ้างสั่งทางอะไรบ้าง อ่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเป็นรูปลักษณะเป็นการ์ตูนบ้างอะไรเงี้ยฮะเรา สังเกตดูนะครับไปนั่งอยู่แถวสวนสาธารณะหลายแห่งนะครับ ก็นั่งสูบกันปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยนะครับพ่นพ่นปุ๋ยพ่นพ่นใส่กันกินเหล้าก็มีกินน้ำกระท่อมก็มี อันนี้ เทศบาลเมืองเราก็ต้องเข้มงวดนะครับผมก็จะพูดในที่ประชุมจังหวัดต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับ อ่าอีกเรื่องนึงนะครับก็อยากจะบอกว่ามีคนก็เตือนมานะครับว่า การขับรถในเทศบาลเนี่ยมันก็มีปัญหาธรรมดาครับทุกแห่งครับทั่วประเทศนะปาดละปาดหน้าปาดหลังกันธรรมดาใจเย็นนิดนึงครับนะอย่ามีข่าวมีการลงมาต่อยกันตบกันอะไรโอ้ไม่ไหวนะครับภาพพจน์จะเสียนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นการทำถนนนะครับ ทำถนนหลายสายด้วยกัน ท่านผู้ฟังสังเกตดูนะครับถนนบางสายเนี่ยนะครับทำแล้วก็มีปัญหาผู้รับเหมาเนี่ย ไม่เอาน้ำมาลด ฝุ่นเข้าบ้านเลยครับ นะ รถก็คุณจะลดตอนตอนกลางวันเนี่ยครับนะชาวบ้านเขาเปิดบ้านแล้วนะครับร้านค้าขายของไม่ได้ หลายแห่งนะครับตอนนี้ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์มีการทำถนนหลายแห่งแต่ท่านก็มาลดน้ำตอนสายนะครับสิบโมงบ้าง นะครับช่วงต้นรถแป๊บเดียวไปละ ผมเคยบอกแล้วครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ความผู้รับเหมานะครับช่วยหน่อยนะครับนะหนึ่งติดไฟติดไฟสัญญาณให้ให้ชัดเจนว่าจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอันที่สองก็คือลดน้ำนะครับเป็นช่วงๆนะครับถ้าลดน้ำนะหกโมงเช้าลดเลยครับชาวบ้านออกออกจากบ้านเนี่ย มาส่งลูกหลานไปโรงเรียนหรือตอนนี้โรงเรียนปิดนะฮะมาทำงานต่างๆก็เหมือนกันครับฝุ่นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเหมือนกับหมอกอะนะฮะแต่ว่า ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า จะขึ้นหรือเปล่าตรงนี้ผมยังไม่เข้าใจนะฮะท่านไม่สนใจตรงนี้เลยนะครับผู้รับเหมาฝากผู้ที่ ว่าจ้างเลยนะครับหน่วยงานนะครับจากโยธาธิการหรือเป็นแผนการทาง ช่วยดูหน่อยนะครับช่วยกำชับหน่อยให้ผู้รับเหมาเนี่ยลดน้ำทีๆหน่อยนะครับหกโมงเช้าสิบโมงเช้าบ่ายโมงบ่ายสามโมงอะไรเงี้ยนะลดเป็นช่วงๆหน่อยท่านอย่าลดครั้งเดียวไปเลยครับเนี่ยสังเกตดูนะครับก็มีชาวบ้านร้องเรียนมาเยอะเลยครับเรื่องนี้นะครับผมก็รับมาในการที่จะคุยตรงนี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่จะบอกให้ท่านฟังนะครับเรื่องการที่ มี ข่าวไปนะครับว่าทางเราเนี่ยนะครับ มีการสอดส่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการต่างๆเนี่ย บอกเลยนะครับว่า ในการสอดส่องคราวนี้นะครับคณะกรรมการทุกคนนะครับทราบรายละเอียดดีนะครับแต่ขอให้ท่านมีความพร้อมหน่อยนะครับกำชับตรงนี้นะครับอันนี้ก็มีข่าวแจ้งมาจากคณะธรรมาภิบาลนะครับส่งมาผมทางไลน์นะครับอ่านตรงนี้ครับอ้าวไปต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ อยากจะบอกว่า ในช่วงนี้นะครับสมาคม กีฬาจังหวัด แห่งจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยครับท่านงบประมาณท่านขาดไปเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีงบประมาณนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกเรียนว่าให้ทาง ท่านสมหมายนะครับผู้กองสมหมายเนี่ยครับเป็นคนที่จะ ดำเนินการในการช่วยหาทุนนะครับในการทำสมาคมความจริงแล้วบางคนฟังดูดูสมาคมเนี่ยมีเงินเยอะไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะหรอกนะ มีเงินไม่พอเลยซ้ำไปนะครับเรามีลูกหลานเราส่งไปแข่งกีฬา นอกเหนือจากจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยครับ แล้วก็การตรวจเยี่ยมของเจ้าหน้าที่สมาคม แต่ผมเนี่ยไปด้วยใจเหมือนกันนะฮะบางคนเจ้าหน้าที่หลายหลายคนเขาไปด้วยใจนะครับเราไปงบประมาณเองไม่มีการเบิกนู่นเบิกนี่ แต่ว่าท่านเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลนะครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย ท่านมีความเห็นว่าเราควรที่จะช่วยกันนะครับช่วยกันหางบประมาณนะครับมาตรงนี้เพื่อที่จะ ให้เป็นขวัญกำลังใจนะครับนะพัฒนานักกีฬาของจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างเต็มศักยภาพนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรทางกีฬาเนี่ยครับสำคัญนะครับผมเคยบอกว่ากีฬานะครับเป็นสิ่งที่ลงทุนแล้ว เราได้สูญเปล่าไปในเรื่องงบประมาณแต่ได้จิตใจกลับมานะได้ชื่อเสียงกลับมาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ส่งเสริมพัฒนากิจกรรมด้านการกีฬาสู่ระดับชาติต่อไปอันนี้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็จึงขอความอนุเคราะห์นะครับ สนับสนุนนะครับงบประมาณต่างๆนะครับเพื่อเสริมพัฒนากิจกรรมทางกีฬานะครับถ้าหากว่าท่านมีการบริจาคงบประมาณต่างๆนะโดยให้ความอนุเคราะห์กับทางด้านสมาคมเนี่ยครับก็ขอความกรุณานะครับและสามารถนำลดหย่อนภาษีได้นะครับใบใบบริจาคของท่านเนี่ยครับเราก็จะมีการดำเนินการให้นะครับสมาคมกีฬานะครับหวังอย่างยิ่งนะครับที่จะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนี้ขอประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวก็จะว่ากันอีกที ถ้าหากสงสัยอะไรนะครับติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่นะครับศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ท่านยินดีที่จะบริจาคเท่าไหร่บอกมาเลยครับมีใบบริจาคให้พร้อมนะครับก็ท่านเฉลิมขวัญ หล่อตระกูลนะครับนายกสมาคมก็แจ้งข่าวมาตรงนี้นะฮะแล้วก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าการกีฬาของจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นคงจะได้มีช้างเผือกนะครับไม่ใช่ว่าถูกซื้อตัวไปที่อื่นนะครับว่าแข่งขันพอมีอ่านั่นหน่อยเราไม่มีงบประมาณเราไม่มีขวัญกำลังใจให้เขาเนี่ยเขาก็หนีไปที่อื่นนี่ครับมันธรรมชาติแต่ถ้าหากเรามีขวัญกำลังใจให้เขาเนี่ยไปเยี่ยมเยียนเขานะครับไปให้กำลังใจเขา นะครับใครได้เหรียญเงินเหรียญทองอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการมอบอ่าทุนทรัพย์นาเล็กๆน้อยหรือว่าเป็นการขวัญกำลังใจให้เขาหน่อยไม่ใช่ว่ามอบประกาศอย่างเดียวหรือช่อดอกไม้อย่างเดียวนะครับมันกินไม่ได้ครับท่านผู้ฟังมันกินไม่ได้ นะครับแต่มอบเงินสนับสนุนเนี่ยครับเขาโอเคนะครับเขาช่วยนะครับแล้วเขาไม่หนีไปไหนหรอกครับ แล้วความกีฬาแข็งแกร่งหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับช่วยกันทุกคนทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่ว่ามาช่วยกันฝ่ายเดียวนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับก็จะแจ้งให้ทราบนะครับว่าขอขอบคุณนะครับข่าวต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมแจ้งไม่หมดนะครับอย่างคุณกิตินะครับที่อยู่เป็นนายกอบตนายกเทศบาลภูปอเนี่ยแจ้งมาว่ามีการกำหนดนะครับ สักการะนะครับพระธาตุภูปอต่างๆนี่ครับคนทางกิตินี่ก็ฝากข่าวมาอันนี้เป็นข่าวสัมพันธ์นะครับผมก็รับมาเยอะเลยครับเนี่ยอันนั้นอันไหนอันไหนเอาไม่หมดก็คุณกิติแก้วกาสีนะครับก็บอกว่าก็จะมีการ บวงสรวงนะครับ งานรดน้ำนะครับพระพุทธฐาน พุทธสถานภูปอนะครับอยู่วัดอินทรประธานพรนะครับมีพุทธไสยญาติองค์ปู่และองค์ย่าส่งน้ำจะมีขึ้นวันที่เก้าถึงสิบสามพฤษภาคมโอ้ยังอีกหลายวันอยู่อีกหลายอีกหลายข้างหน้านะครับเดือนหน้านะครับเก้าถึงสิบสามพฤษภาคมนะครับจัดขึ้น งานส่งน้ำนะครับ สถานที่พุทธสถานภูปออยู่ที่วัดอินทราอินทรประธานพร นะครับทางกิติแก้วกาสีก็ฝากข่าวนี้มานะครับใครที่อยากท่องเที่ยวทำบุญก็ขอเชิญได้นะครับสี่วันห้าคืนนะฮะว่าแป๊บเดียวนะครับผมอยากมีข่าวเยอะแยะหมดเลยครับเอาไว้ที่ ตรงข่าวมานี่ผมจะพูดให้คุณจังหวัดนะครับถ้าไหนที่เป็นข่าวที่จะต้องแก้ไขนะฮะแล้วก็ท่านส่งมาเลยครับผมพร้อมที่จะรับข่าวของท่านนะครับแล้วก็มาทำพันให้ทราบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้กับผมพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์นะครับ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ มีความมุ่งมั่นนะครับธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นทำงานเพื่อสังคมจริงๆครับคณะกรรมการทุกคนนั้นมีความมุ่งมั่นนะครับเริ่มออกสอดส่องผมย้ำนะฮะสิบเก้าถึงยี่สิบมีนานะครับเริ่มออกสอดส่องที่อบต.โคกครัวเอ่อโคกเครือ กับเทศบาลตำบลกรุงเก่านะครับเป็นสองแห่งแรกที่ธรรมาภิบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ภายใต้ตัวแทนนะครับจะดำเนินการออกไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลานะครับเอาไว้พบกันคราวต่อไปนะครับใครมีปัญหาอะไรส่งไลน์มาเลยครับผมจะเก็บไว้แล้วจะพูดต่อไปในคราวต่อไปนะครับวันนี้เขากล่าวว่าสวัสดีครับ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา